นี่บนนี้แต่ยังบ้านเองพาไปไว้แล้วนี่สองตัว โปโปนี่ เมียไม่เอาแต่ว่า เตรียมไปขยายพันธุ์ นี่สองตัวนี้ ฝาบ้านดีสองตัวนี้แน่นอน เราไม่บ้านเอง พาไปไม่ได้ อยู่บ้านเช่า
เช็คปั๊มลาวแหละ เช็คปั๊มลาว
ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่ผมคุณดั้มซิ่งครับ ครับ คลิปนี้ก็วิ่งงานหินกันต่อครับ มันทำตารางเลยนะ
แต่นี่จะได้เขียนนะ ในโบนี้ไม่ใช่มีนะ โบนี้ไม่ใช่ได้ตังค์
โบนี้ อ๋อ คนละชุดเลย เราต้องมีระเบียนกันครับ จดเที่ยว บริษัทใหญ่ครับ เดือนเปิ้นเรือเรานี่
ปืนร่อง
เปิ้นร่อง เปิ้นร่อง มาจดเที่ยว ฮะ วันที่ 1 ครับ วันที่ 1 เดือนที่ 8 อะ เดือนพฤศจิกาแล้วครับ แก่ปีใหม่เลยล่ะ ปีใหม่นี้ในยึดต้องทำวันละ <coughs> จดกับว่าวันหนึ่งรถเข้ามาเอาหินกี่คัน กี่คัน หกล้อ รถ 10 ล้อ ราคา ต้องเก็บเบี้ยกันครับ วันนี้รับหน้าที่เก็บเบี้ยกัน แต่เบี้ยขาดตกนะ <laughs> ส่วนมากเนี่ย คนที่ทำให้เจ็บก็เพื่อนสนิทนี่นะ ที่มาเต้นแล้วไม่กล้าใหญ่ <laughs> คือกลางอยู่ปันเต้เลย อ๋อ นี่ผมไม่อยากรู้ว่าก็อย่า <laughs> หยอก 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 ได้เลย จดเที่ยวเดือนเปิ้นร่องอยู่เลยพี่น้อง มีออฟฟิศเลยตรงนี้ ออฟฟิศ ออฟฟิศ กำลังเช็ครถอยู่ เช็ครถอยู่
ขี้หลา
เช็ครถก่อน ว่าจะเจ้า เดี๋ยวพาไปเลยหินที่พังครับ พังถึงไหนเนี่ยไม่รู้
นูที่
แล้วก็จ่ายเอาป้าไป 70,000 แล้ว ปียาเดือนเบิ้ลร่องไม่ยอมตลาดเรียกตัวแล้ว <laughs> ไม่ได้เนี่ย ปัจจุบัน <laughs> ไอ้ยา ผู้จัดการบ่อดินต้องตลาดหินเลย
ว่า ขึ้น
ไปได้เรียนแล้วพี่
กี้เตะกับเรามาจากเรื่องมากี้นี่
เดี๋ยวอะไรเสร็จแล้วนี่เกียร์ได้ก่อนนะ
ไอ้เมตามุนตามลังมาแล้ว
มาจากนู่นมากี้นี่ทุกวันนี้เขา
พอถึงเวลาขี้ก็ตักได้ไปกันมาดำใกล้ได้
กี้ต่างๆนี่จริง
เออ โอ้ว่าแล้ว
ไหม
นอนนอนไม้เนี่ยไปกินน้ำมุนไปอาจารย์มาแล้วมาถึงเรียนอาวุธ
เด็กกับเวลาของที่บอกว่านพี่กูบอกยังไงนะ เป็นบอกว่าน
ช่วยอย่างอื่นนะชูติดประวัติเลย
กินบอกว่านเลยกินของที่
โดเล่กันได้เลยเว้ยเจ้า เลยหลวงร้อยนะลงมานะ เดี๋ยวอาจารย์ต้อง
ไม่
ไปเก็บลูกโคนตาตาลาตัวเดียว
ยังเว้นไว้มีเที่ยวนะ
อืม
มันอยู่อย่างเดียวกันนี่ไปเนี่ย
ยังหนูเปียกมากันมา มันจ้างไปเลยก่อน
เอา รถนะรถไม่เป้จ้างเพื่อนของเว็บอ่ะ
ไม่รู้มันคือเท่เหมือนกันเลยไม่รู้ไปล้างมือ
เออ แหลกเดินอย่างเป็นรถเก่าอยู่เลยครับนี่ก็ต่ำไม่แล้วรถไม่แล้วอันนี้ก็ตื้อเพื่อนของเว็บอ่ะ
เยอะไม่กูเนี่ย
<laughs>
หลักการ
ไม่อันนี้จกมันเอื้อขึ้นเหมือนกันเลยแต่ถ้าเป็นโมโรเดินมันเบ้อนะ อันนี้จกมันมุ่นขึ้นเหมือนเลยนะ
ไม่ไอ้ตรงนั้น มันรัวไหมถ้าเป็นช่วยอะไรที่นามมันนั้น
อืม
แต่ว่าช่วยเป็นตัวว่าคนตกกันตัวไอ้รอนี่ เก่งหลุดอะไรที่ไงว่ามันทำมันก็ไม่ใช่รัวนี่
อืมมันไล่ลงนู่นเลยนะ
เออ
อย่านี่ต้องมีประสบการณ์นะครับรถแบบนี้ไม่ประสบการณ์เบาเลย
ก็กี่ที่แล้วอยู่บนนู้น
เออต้องมีประสบการณ์
ว่าเทียบตัวเองกันดู
ใจ เซฟกันเนื่อยเลยนี่วันวันหมด <laughs> เซฟกันไปเซฟพื้นเลย
โอ้ตามไม่ลาไม่โก้
จึงเดียวกันนี่ อยากว่าได้เรียมอเตอร์จอมเร็ว
ไม่รู้ที่แต่ถึงก็แค่เกิดชอบนู่นชอบนี่ถ้าตักไม่ได้เลย
อืม น้ำเขาหัวเตี้ยนเลย
อย่างเนี้ย อย่างที่เดี๋ยวมาจมไม่กู
ใช่
ว่าหรือ
มัน
เดี๋ยวเลย
ยัง 15 เที่ยวเลยอ่ะ
ปูหน้ากัน
15 เที่ยว ลงไป
ปูหน้าเรา 30 เที่ยว เรา 3 เที่ยว
คนจดเที่ยวกันเด็ดนะเดี๋ยวนู้นนะ ปลาบ้า ปลา ปลา โอ้
นุ่มเลย
โอ้
ที่ไหน
เดี๋ยวละ
แต่ว่ามันโยกไม่น่าดวงปีแต่ไหน เดี๋ยวแค่นี้
เดี๋ยวมันจะเอาติดรักมันนะ
มันจะเอาติดรักอะคน
โยกไม่ไกล
จับเปิดก่อนไหม
ไม่รู้นะเป้เขาจับเปิด
จับเปิด ไม่รู้ เด็กนี่แกด้วยคนเราเราเพื่อ
เออ
เล่นมันดัดเลย ไม่ยอมพัก
เออ เดี๋ยว อาจารย์ กล้องไม่ปลดอันปีนี้มาเดียวเลย ปีหน้าก็มีหน้านู้นนี่ ไป ต้องจัดระเบียบไหม เนี่ยมันลงมาไม่เม็ดนี่หน่อย ผมมาแล้วมันว่าผมยึดใต้บ่ได้ มันลงมาไม่เม็ด มันมาติดอยู่ตรงกลางนั้นแล้วมันแข็งอยู่ แต่ถ้าว่าที่ตรงกลางนั้น กุบแตกลงมันเม็ดเลยข้างบนนั้น เนี่ยลูกกลอนแต่ว่าลงมา แต่มันไม่แตก ลูกก้อน ลูกก้อนมันนั้น ไม่เก็บไม่ได้ครับ ต้องเก็บ ถ้าไม่เก็บดึม ถ้าสิบล้อเหยียบดึมแน่ ไม่แตก ไม่แตก แข็งไงนะ ถ้าตกรถ รถอันแตก ไม่แตกเลยเชื่อ แข็ง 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 แข็งมากเลย ไม่แตก ไม่แตก รับประกันแข็งทุกก้อน พลังมากไว และนี่ใหญ่ ทุบไม่แตก แข็งทุกก้อน ได้ มีได้ มีกับรถไถ <laughs> อาจารย์จัดไอ้มีนะ นี่ต้องยกด้าม ต้องระวังมากนะ ยกด้าม หินใหญ่ ถ้าว่ายกไม่เป็นมันฝาท้ายแตกแน่ครับ เพราะว่าไอ้หินก้อนเนี้ยมันลงไปที่ฝาท้าย หินก้อนเท่าๆ หลักๆ ก็ไม่ยากครับ ยกด้าม มันเรายกสักครึ่งนี่ ยกครึ่งแล้วก็เลื่อนรถ อย่ายกให้สุด ยกครึ่งด้ามแล้วก็เลื่อนรถเรื่อยๆ เหมือนเราตีรากกัน ถ้าเราใส่ก้อนใหญ่แบบนี้เราต้องตีรากครับ แต่เราใส่ก้อนใหญ่ไปแบบนี้ต้องเทรากนะครับ เทเหมือนเทรากกัน ยกดำครึ่งเดียว อย่ายกสุด ถ้ายกหมดเลย ก็ดินไปฝาท้าย ไอ้นี่มันนี่ลงไปที่ฝาท้ายครับ เวลายกดำมันนะ ยกสักครึ่งนะครับ ยกดำยกครึ่งนะครับ ครึ่งดำ ถ้ายกสุดดินไปวุดท้าย ไอ้หินก้อนใหญ่ที่อยู่ข้างหน้านี่มันจะลงไปตีฝาท้ายแตก เสียหาย เราต้องยกดำครึ่งเดียว แล้วก็เดินรถไปหน้าครับ เทรากกันพี่น้อง เทรากไปเลย รถไถไปเองนี่ ต้องเทรากไปเลย โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ